ในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ Roblox ก็มีของฟรีนะครับมาแจกกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งของฟรีคราวนี้เนี่ยอยู่ที่เกมของ Roblox ครับเกมนี้เลยครับ กับเกมอย่าง Connect 23 Hub นะครับจาก Roblox นะ เกมนี้เป็นเกมที่ต้องบอกว่าหายากมากที่ Roblox นะครับจะมาจัดนะครับ Official Event เองนะครับเนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปี 2 ปีเนี้ย Roblox เนี่ยครับจะมีแต่อีเวนต์นะครับสปอนเซอร์ ซึ่งวิธีการเก็บของฟรีในเกมนี้ครับมันจะมี 2 อย่างนะครับ อย่างแรกคือเป็นเสื้อครับ Connect T-shirt อันนี้ได้จากการที่เก็บนะครับ 7 อักษรนะครับภายในเกม แล้วก็แว่นตาครับ Connect Shades นะครับ อันนี้ได้จากการที่เล่นนะครับ Freeze Tag นะครับชนะนะครับ ก่อนอื่นเลยครับผมขอสอนเก็บนะครับตัวเสื้อก่อนนะครับ Connect T-shirt นะครับ วิธีการเก็บครับคือเก็บตัวอักษรครับตามฉากในล็อบบี้เนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสัก เกือบหมดนะครับ แต่ว่ามันจะมีอยู่อีกหนึ่งตัวครับที่อยู่นอกจุด ตัว N ตัวแรกนะครับที่หน้าบอร์ดตรงนี้ ตัวต่อไปครับ ตัว O นี่ตรงนี้บนก้อนหิน ปึ๊บ แล้วก็ตัวต่อไปครับตัว E ตรงนี้ กด E เพื่อเก็บนะครับ แล้วก็เดินมาตรงนี้ครับ ในห้องนี้ จะมีหนึ่งตัวครับเป็นตัว C นะครับ เหลืออีก3ตัว โอเคออกมาก่อน ตัวต่อไปครับ อยู่แถวๆนู่น นี่ตัว N ตรงนี้นะครับ เก็บมา แล้วก็อีกหนึ่งตัวครับ ตัว C อยู่นู่น ตรงแถวๆที่เป็นจุดปิกนิกนะครับ ตัวสุดท้ายครับตัว T ครับ ตัวเนี้ยอยู่ที่ตรงจุดของ Freeze Tag นะครับ ต้อง warp map ไปก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะไปเก็บตัวของแว่นด้วยนะครับ แต่ว่าผมขอรอ warp ก่อนนะครับ มาขึ้นเรือตรงนี้นะครับ รอสักครู่หนึ่ง นี่ครับมาแล้ว อันนี้ผมเป็น runner นะครับ ถ้าเป็น runner นะครับ ต้องวิ่งหนีนะครับ คนที่เป็น freezer นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ตรงนี้ นี่ จะมีนี่อยู่ครับ ตัว T นะครับ เก็บมาครับ กด E ปึ๊บเรียบร้อยได้เสื้อนะครับ ทีนี้ก็เหลือเป็นแค่เก็บแว่นครับ เก็บแว่นเนี่ยครับ วิธีการเก็บคือต้องชนะครับ freeze tag ให้ได้ ซึ่งตอนนี้คือผมเป็น runner อยู่นะครับ พยายามสังเกตคนที่โดนแปะครับเนี่ย ไปช่วยนะครับ เพื่อให้ตัวเกมเนี่ยชนะนะครับ ปึ๊บนี่ คนที่เป็น tracker ครับเขาจะมีข้อความ tracker ขึ้นข้างบนนะครับระวังตรงนี้นะครับแล้วก็โห คนโดนไปเยอะมาก ช่วยก่อน ถ้าช่วยนะครับ โอกาส runner ชนะจะสูงนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ช่วยเนี่ย มันจะแพ้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแนะนำให้ช่วยนะครับ นี่ครับได้ครับกับแว่นนะครับถ้าเป็น runner นะครับถ้าคุณโดนแปะนะครับไม่จำเป็นว่าคุณจะแพ้นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนนะครับไม่โดนแปะนะก็ถือว่าชนะเหมือนกันนะครับนะแต่ว่าเป็น tracker นะครับยากกว่านะครับคนแปะแข็งนะครับเท่านี้ครับอาการเก็บไอเทมทั้งหมดนะครับจากตัวของ map นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม